สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงเย็น แต่หลายท่านก็อาจจะทำงานอยู่นะครับ หรือว่ากำลังจะเดินทางกลับ ปิดแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงเพิ่มเสียงสักนิดนึง โอเค โอเค ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงผมไหม ก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชม ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ ทำอะไรอยู่นะครับ หรือว่าเลิกงานหรือยัง สอบถามได้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มีคำถาม ก็วันนี้ผมก็จะ เปิดโอกาสนะครับ ให้กับ เพื่อนๆได้ถามแบบสดๆเลยนะครับ เพื่อนๆชมจากที่ไหนกันบ้างครับ มีชมจากที่ไหนกันบ้าง แต่มีผมเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดู เฮ้ย เดี๋ยวมันอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีรถผ่านไปผ่านมานะครับ มันอาจจะเสียงผมมันอาจจะเบาหรือมันอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่ามันมีเสียงรถที่วิ่งผ่านมา ยังไงก็ ถ้าไม่ได้ยินตรงไหนนะครับ ก็ค่อยแจ้งผมก็แล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ โอ้โห เข้ามาไวมากเลยนะครับ 9 ท่านละนะครับ คือพูดถึงคนที่เข้ามาดูใช่ไหม มันจะมีพี่คนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่เคยอยู่ต่างประเทศ แล้วเขาไม่รู้แหละว่าผมทำคลิปอะไรบ้างนะครับ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาได้ความรู้อะไรไปบ้างนะครับ มีนะครับ มีจากต่างประเทศด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่เขายังทำงานอยู่ที่ต่างประเทศหรือเปล่า หรือว่าบินไปบินกลับนะครับ อันนี้ก็คือเป็น อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบในการทำโจ๊กหรือชอบทานโจ๊กนะครับ หรืออยากจะเปิดร้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีนะครับ มีต่างประเทศก็มีนะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ โอ้โห วันนี้เข้ามา 20 เอ้ย ไม่ใช่ 20 10 16 อ๋อ 16 ท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำอะไรอยู่นะครับ หรือว่าตอนเนี้ยกำลังทำอะไรกันนะครับ หรือว่าทำอาชีพอะไรอยู่ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ หรือใครที่เปิดร้านโจ๊กอยู่ หรืออยากจะรู้ข้อมูลความรู้แลกเปลี่ยนกัน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าชมจากที่ไหนอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ บางคนเปิดร้านอยู่ บางคนเดินทางอยู่ บางคนกำลังศึกษาอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้
รวยเว้ย เก่งแต่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ใครที่อายุมากกว่าก็พิมพ์อัด ก็เรียกน้องก็ได้นะครับ แต่เรียกน้องก็ได้ แต่ถ้าใครอายุน้อยกว่า 30 เงี้ยก็นี่นะครับ ผมอายุประมาณ 30 กว่านะครับ
มันเป็นน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเลย นั่งดูคุณอยู่เนี่ย โอเคครับผม นั่งดูอย่างเดียวไม่ได้ความรู้นะครับพี่ แต่ถ้าถามเนี่ยรับรองว่าได้ความรู้แน่นอนนะครับ มี55ด้วย นั่งดูจากที่ไหนครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทักทายคุยกันได้ครับ คุยกันแบบ Family นะครับ แบบครอบครัวนะครับ แบบเพื่อนๆนะครับ ผมเองแบบ คือสามารถที่จะ พูดคุยสอบถาม อะไรก็ได้ครับ เกี่ยวกับการทำโจ๊กนะครับ ถ้าใครมีคำถามนะ ถ้าใครมีคำถาม โอ้นั่งดูอยู่ที่บ้าน อยู่จังหวัดไหนครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมก็ชื่อก้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหน อุ้ยเสียงรถ ก็ ผมนะครับก็ชื่อก้อยนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อก้อยก็อาชีพก็เปิดร้านโจ๊กนะครับ ไหนใครเปิดร้านโจ๊กบ้าง ไหนใคร ที่ทำอาชีพ ขายโจ๊กบ้างนะครับ เราคือพวกเดียวกันนะครับ
พอแล้วพอพอพอ อยากให้เสียดาย
เราคือวัยรุ่นนอนน้อยนะครับ
ไม่ได้ราดน้ำเยอะ กินไปไหมเนี่ยสรุป
อ๋อ
ไว้กินให้เสร็จแล้ว
โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกจังหวัดเลยนะครับ
หนูก่อนทำมันพูดอะ
ดีใจดีใจนะครับ ดีใจวันนี้ที่มีโอกาสได้มาพูดคุยนะครับ พูดคุยกับ พี่น้องนะครับ ที่อยู่ในช่องนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ ยังไงล่ะ ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์สดอะไร แบบบ่อยมากนักอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็อยากจะมานะครับ อยากจะมาพูดคุย นะครับ แต่บางทีเราแบบ มันทำกิจการของตัวเองนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจ นะครับว่า แต่ก่อนผมเองก็เป็นหนุ่มโรงงานนะ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ อยู่สกลนครอ๋อสวัสดีครับ นะครับ สวัสดีพี่ที่อยู่สกลนครด้วยนะครับโอ้ดูจากสกลนครด้วย เป็นคนแรกเลยนะครับเนี่ย เป็นคนแรกที่ เข้ามาคุยทักทายนะครับ ก็ ของผมเองเนี่ย แต่ก่อนอ่ะคือ พยายามหาเวลาที่จะ มาพูดคุยกับ เพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ในช่องของ JASMINE RICE SOUP นะครับ ก็ บางทีมันยังไงอะเราด้วยเวลาด้วยแต่ถามว่ามันมีไหมมันก็มีแหละครับแต่บางทีมัน คือเราออกมาทำกิจการของตัวเองอะมันไม่เหมือนกับหนุ่มโรงงานไง ผมเองก็เป็นหนุ่มโรงงานมาก่อนนะครับก็เคยทำงานโรงงานมาเหมือนกัน ครับเราก็จะเข้าใจเลยว่าอุ๊ย มันทำงานกับทำธุรกิจของตัวเองอะ มันทำทุกอย่าง นะครับ คือจริงๆเวลามีอะแต่พูดถึงว่าเราบางทีเราทำหลายอย่างนะครับโรงงานเราทำหน้าเดียวไงแต่พอ ถ้าใครที่เคยทำงานโรงงานแล้วออกมาทำธุรกิจของตัวเองอะจะเข้าใจเลยครับว่ามันคนละ feel เลย นะครับ มันคนละ feel ผมเองก็เป็นพนักงานประจำมาก่อนนะครับประมาณ ถ้าจำได้ก็น่าประมาณ10 11ปีมั้งนะครับ ผมก็ทำงานประจำนะครับทำงานประจำมาก่อน11ปีด้วยนะ อยู่บริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักดี นะครับรถจักรยานยนต์ ครับแต่ก็สุดท้ายก็ได้ผันตัวออกมา ทำสานต่อธุรกิจของตัวเองนะครับก็อันนี้ก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับหมายถึงว่าผมพูดแนะนำตัวก่อน นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ผมถือว่า คนที่เข้ามาชมนะครับผมมองอย่างนี้นะคนที่เข้ามาชมเนี่ยผมถือว่าเป็นเพื่อนๆเป็นพี่ๆดีกว่านะครับเพราะว่า ยังไงล่ะ เพราะว่า คือธุรกิจของเราอะครับธุรกิจของการทำโจ๊กเนี่ยผมมองว่ามันเป็น เดี๋ยวให้รถไปก่อน นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยิน คือผมมองว่าการพูดคุยของการทำโจ๊กนะครับผมมองว่ามันเป็นธุรกิจส่วนตัวของเราเองเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามานะครับผมขอแบบ คุยกันแบบ Family ดีกว่าคือแบบเป็นครอบครัวเป็นแบบ เป็นเพื่อนดีกว่าเป็นเพื่อนหมายถึงเพื่อน ในการคุยแลกเปลี่ยนความรู้อะไรประมาณนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์กันดีกว่า นะครับ ผมพูดแบบนี้ดีกว่าสำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่หรือเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยคืออยากให้รู้ไว้ว่า เวลาที่ผมออกมาพูดอะผมแบบ จะพูดประมาณนี้ดีกว่า นะครับ สวัสดีเพื่อนๆเลยทุกคนเลยนะครับ อยากมีเพื่อนคุยด้วยก็เลยมาอ๋อโอเคครับได้เลยครับ คุยได้ครับ ถามได้นะครับแลกเปลี่ยนได้นะครับ คือถามอะไร ที่แบบเราอยากจะลองถามดูก็ได้นะครับเผื่อผมมีความรู้มีไอเดียหรือเคยผ่านประสบการณ์เนี้ยผมก็จะได้ มาแชร์ให้กับ เพื่อนๆหรือพี่ๆได้แบบได้นำไปใช้กัน คือมันไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดอะไรเงี้ยครับคือลอง ผมเมื่อมีคำถามมาผมก็จะตอบในมุมของเราเองที่มีประสบการณ์ นะครับ คือช่องนี้จริงๆแล้วเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาเห็นน่ะ คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาทำอะไรพวกนี้นะ คือผมแค่แบบว่า คืออยากจะทำเป็นสตอรี่ของตัวเองที่ทำไว้แค่นั้นเอง นะครับรูปโจ๊กหรือการทำโจ๊กเนี่ยผมแค่อยากทำเป็นเหมือนคลังเก็บความทรงจำของสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองครับเหมือนอยากดูการพัฒนาของร้านตัวเองแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้แบบอยากจะทำให้คนดูเป็นล้านเป็นอะไรไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย นะครับ แค่อยากทำไว้เพื่อ ให้ดูความพัฒนาการของร้านของตัวเองดูการทำของโจ๊กอะไรพวกนี้ คือช่องเนี้ยที่ผมเปิดไว้ผมไม่ตั้งใจให้คนแบบเข้ามาดูอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย แค่อยากดูว่า ตัวเองอะพัฒนาไปถึงไหนรูปแบบโจ๊กการทำโจ๊กหรือการตกแต่งอะไรพวกนี้ครับคือผมคิดอย่างนั้น โอ้โฮขอบคุณมากครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับครับผมเช่นกันครับขอให้พี่ประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ พี่ทำอะไรอยู่ครับ พี่ Love you อะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่อเล่นชื่อจริงชื่ออะไรนะครับผมเรียกพิมพ์ชื่อเล่นก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ อวยพรนะครับให้ประสบความสำเร็จครับผมขอบคุณมากครับขอให้พี่ประสบความสำเร็จเช่นกันครับ พี่อยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่ขอนแก่นครับคือจริงๆแล้วเป็นคนขอนแก่นเว้าอีสานก็ได้ นะครับ เป็นคนขอนแก่น แต่จริงๆแล้วเรามาสานต่อ ธุรกิจของน้าเนี่ยคือสาขาแรกคืออยู่พัทยาครับ เว้าอีสานก็ได้นะครับให้คุยภาษาอีสานก็คุยได้ครับ เว้าได้ ถนัดมากครับ เว้าเก่งขนาด <chuckles> ไหนขอเสียงคนอีสานแหน่ บ้าน อ๋อมีตุ๊กแก เปิดฟาร์มตุ๊กแกเหรอครับ บ้านหนูมีตุ๊กแกด้วย เลี้ยงตุ๊กแกเหรอครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับโอ้โห ดูจากต่างประเทศก็มีนะเนี่ยใช่ไหมครับ โอ้ น่าจะมีจากต่างประเทศก็มี ขนาดนั้นเลย อ๋อ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้เพื่อนๆดูจากที่ไหนกันบ้างก็สามารถที่จะ เข้ามาสอบถามแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะหา เวลาว่างนะครับมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนนะครับ ให้มันได้มากที่สุดนะครับ ถ้ามันไม่ติดตรงไหนนะครับ ถ้ามันไม่ติดตรงช่วงที่ ช่วงเวลางานของเรา ครับไหนใครทำงานประจำแล้วกำลังจะ ออกมาขายโจ๊กบ้างตอนนี้ นะครับ ใครที่คิดตอนนี้กำลังทำงานประจำอยู่ แต่อยากจะตัดสินใจออกมาขายโจ๊กจังเลย มันอยากขายแล้ว นะครับ มันเริ่มอดใจไม่ไหวแล้ว นะครับ ก็ถ้าใครทำงานประจำอยู่นะครับ ก็ขอให้ ทำงานประจำควบคู่ไปด้วยนะครับ ยังไม่ต้องรีบออกมานะครับ ยังไม่ต้องรีบ อ้อ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ชมจากที่ไหนบ้างก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าเสียงผมมันไม่ชัดหรือมันไม่ค่อยได้ยินก็สามารถที่จะพิมพ์บอกผมได้ นะครับ เรามาพูดถึงเมื่อกี้ผมพูดถึงประเด็นที่คนที่มีงานประจำแล้วใช่ไหม แล้วกำลังจะตัดสินใจลาออกมาขายโจ๊กเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดเข้าประเด็นนี้พอดี งั้นผมพูดเรื่องนี้เลยก็แล้วกัน นะครับ สำหรับใครที่ ทำงานประจำอยู่แล้วอยากจะออกมาขายโจ๊กเลยเนี่ย เหมือนอยากจะลาออกมาเลยเนี่ย อันเนี้ย ถ้า แบบว่าถ้าเรายังไม่ชัวร์จริงๆอ่ะ ก็คือ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็คือการ ทำควบคู่ไปกับงานประจำไปก่อน นะครับ อย่าเพิ่งรีบออกมา ให้ทำควบคู่กันไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะ แล้วอยากจะ ออกมาขายของ ขายโจ๊กอะไรพวกเนี้ย คือไม่ใช่ขายโจ๊กอะครับ ทุกอย่างแหละ นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าจะขายโจ๊กอย่างเดียว โอ้ อายุ 24 ปีจากสกลนคร เก่งมากเลยครับ เขียนภาษาอังกฤษ พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ด้วย ถ้าใครที่ ทำงานประจำอยู่นะครับแล้วก็อยากจะ โดดออกมาขายของนะครับก็ช่วงนี้ก็เราก็ รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ายังไงแล้วก็ให้ทำควบคู่ กันไปนะครับ โอ้งานหนูหนักมาก ทำงานอะไรครับ ช่วยพิมพ์ชื่อเล่นได้ไหม พิมพ์เป็น ช่วยพิมพ์ชื่อเล่นได้ไหมครับ ที่อยู่สกลนครน้องที่อยู่สกลนครนะครับ ทำงานอะไรโอ้งานวิจัยโอ้เก่งนะ อืม เก่งมากเลย โอ้แสดงว่าต้อง โอ้ งานวิจัย เก่งนะครับเนี่ย งานวิจัยเก่ง ข้อมูลแน่นมากครับ อ๋อ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใส อ๋อสวัสดีครับฟ้าใส คนที่ทำงานวิจัยน่าจะเก่งครับเก่งมากเลย คือเขาน่าจะมีแบบรายละเอียดที่เยอะมากนะ ฟ้าใสน่าจะเก่งแน่เลย ถ้าทำงานวิจัย
หนูก็แบบว่า ไม่เปลี่ยนไปหน้า
คืองานวิจัยจะเป็นงานที่เครียดมากครับ
หน้า
ต้องเก็บข้อมูลเก็บ Data
นี่ไปหาก็ กำลังไม่ค่อยจะตก
แบบ ต้องหาเวลานะครับลองหาเวลาไปผ่อนคลายดูนะครับ งานหนักจริงครับงานวิจัย อันนี้ผมก็ไม่เคยเรียนนะครับ แต่เคยรู้จักคนที่ทำงานวิจัยครับห้องแลบ ผมเคยไปทำงานที่ปตท LNG ไง แล้วผมไปทำในห้องแลบอะครับคือมีโอกาสได้แบบได้ไปคุยกับคนที่เขาแบบทำงานวิจัยอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นนักงานไม่เคยเรียนงานเป็นนักเรียนเกี่ยวกับงานวิจัยนะครับคือผมเคยไปทำงานครั้งหนึ่งอะผมมีโอกาส ไปทำงานที่ระยองที่ ของปตทครับ PTT LNG อะนะครับ ไปทำห้องแลบให้เขานี่แหละ นะครับไปทำห้องแลบให้เขาแต่ก่อนไปช่วยพี่สาวไง เป็นงาน ช่วยพี่สาวก็เลยไปได้มีโอกาสเข้าไปทำห้องแลบไปต่อเติมอะไรพวกนี้ครับไปทำ ต่อเติมอะไรให้เขาแล้วก็เลยไปรู้จักกับ พี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วก็ทำงานวิจัยนี่แหละ นะครับ แต่คนทำงานวิจัยจะละเอียดนะครับ ก็ สำหรับคนที่นะครับ เราวนกลับมาเรื่อง ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ที่ยังไม่จบสำหรับใครที่มีงานประจำอยู่นะครับ ก็อยากให้ทำ ก็ให้ทำควบคู่กันไป นะครับอย่าเพิ่งลาออกจากงานมาทำแล้วก็ มาขายโจ๊กอย่างเดียวนะครับ คือหาเวลาว่างหรือเวลาที่มันตรงนะครับ อย่าเพิ่งโดดออกจากงานประจำแล้วก็ มาขายของหรือมาขายอะไรก็ช่างนะครับ อย่าเพิ่งให้ทำควบคู่กันไปนะครับ ถ้าเรายังไม่มีลูกค้าประจำถ้าเรายังไม่มี ลูกค้าที่ติดใจของเรานะครับ อย่าเพิ่งเด็ดขาดนะครับ อันนี้ผมพูดเข้ามาในประเด็น ในเรื่องของการ ที่คิดนะครับ ที่อยากคิดอยากจะมาเปิดร้านค้าเปิด อะไรก็ช่างนะครับ มันไม่ได้บอกว่าจะต้องมาขายโจ๊กอย่างเดียวนะครับ อาจจะออกมาทำธุรกิจของตัวเอง อาจจะมาทำร้านอาหาร อาจจะออกมาทำอะไรก็ช่างนะครับ อย่าเพิ่งถ้ามีงานประจำอยู่ก็ทำให้ควบคู่กันไปก่อน ถ้ารายได้ของ ธุรกิจของเราหรือ สิ่งที่เราขายเนี่ยมันมากกว่างานประจำเราค่อยออกนะครับ สำหรับใครที่อยากจะออก มาทำของ อยากเป็น อะไรอะอยากมาทำธุรกิจของตัวเองครับ นั่นแหละอย่าเพิ่งโดดออกมานะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะแล้วก็เป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ นะครับอย่าเพิ่งออกมาดีกว่า นะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะครับตอนนั้นนะผมก็ออกจากงานประจำโดยที่ยังไม่ได้เรียนรู้รายละเอียดอะไรพวกนี้มันเยอะเลย นะครับ มันไม่อยากให้ทุกคนแบบ ยังไงอะ ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่า มันโดนอย่างที่ผมโดนนะครับอันนี้คือความรู้สึกจริงนะครับ สำหรับใครที่มีงานประจำอยู่ก็ทำงานประจำควบคู่ไปก่อน นะครับให้รายได้ของสิ่งที่เราจะขายให้มันเยอะ ก่อนที่เราจะลาออกมาทำ นะครับเพราะฉะนั้นมันเสี่ยงมากครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเนี่ยมันจะพลาดได้ง่ายแล้วเราจะเป็นคนที่แบบ จะทำอะไรก็ยากนะครับคือความรู้สึกเรามันจะเสียไปแล้ว นะครับก็ยังไงแล้วคนที่มีงานประจำก็ให้ทำควบคู่ไปก่อน นะครับทำไปเรื่อยๆก่อน หลักๆก็ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ โห เป็นเด็กใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็ วันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวใครนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับ การทำโจ๊กหรืออะไรพวกนี้หรือ แบบ อะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ อาจจะเป็นคำถามแบบทั่วไปก็ได้อะถือว่าเป็นการพูดคุยกันแล้วกันนะครับ การพูดคุยกัน แบบถามตอบอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรที่มันเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตหรือมีอะไรดีๆก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือจะอะไรก็ได้นะครับ การใช้ชีวิตหรือความสำเร็จอะไรสักอย่างที่ท่านทำได้แล้วก็สามารถที่จะ แชร์ลงมาให้ผมฟัง นะครับ ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัว ไปซื้อของก่อนนะครับ ผมต้องไปแมคโคร นะครับ พี่สาวหนูทำงานเกี่ยวกับครูโอ้เยี่ยมเลยครับ แจ๋วเลย เยี่ยมเลยครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปซื้อของที่แมคโครก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ ถ้าช่วงเวลา ที่ผมว่างนะครับเราก็จะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปซื้อของก่อน ว่าต้องเตรียมของวันนี้หมูหมดนะครับ ก็โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมสดแล้วก็เข้ามาชมย้อนหลังนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามอยากสอบถามนะครับ หรืออยากคุยแลกเปลี่ยนกันปรึกษาอะไรพวกนี้หรือ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชม โอเค เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เขาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะ